สวัสดีครับผมแมนคุง การาจนะครับผมเปิดอู่จริงๆปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 7 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็น tuner ครับก็คือรับจูนรถทั่วไปให้เพื่อนให้ฝูงเพื่อนๆฝากจูนอะไรเงี้ยก็มีรถเยอะขึ้นก็เลยทำอู่เช่าอู่ขึ้นมาอู่อยู่ตัวเมืองจังหวัดลำพูนเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับอู่ของผมก็จูนรถทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะครับส่วนมากจะเป็นสายดีเซลนะครับผมทั้งรถคอกรถซิ่งหลังถนนของวัยรุ่นทั่วไป หลักๆซ่อมทั่วไปครับเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างครับ ปัญหาของกระบะดีเซลที่เจอมาเยอะนะครับเจอเกือบทุกวันคือมีอาการวิ่งไม่ออกควันดำอืดนะครับ ปัญหานี้มาจากเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะไม่ค่อยสะอาดนะครับก็ส่งผลกับหัวฉีดนะครับน้ำมันที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพทำให้หัวฉีดมีคราบเขม่าเยอะการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ลามถึงหัวฉีดพังนะครับหัวฉีดพังถ้าไม่รีบซ่อมไม่รีบบำรุงนะครับก็ส่งผลกับรถไปเรื่อยๆคือการจ่ายหัวฉีดไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็เกิดความร้อนนะครับเกิดการสึกหรอในเครื่องยนต์นะครับอาจจะได้โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่ น้ำมันไม่สะอาดหัวฉีดนะครับซ่อมบำรุงเปลี่ยนทั่วไปก็หลักๆก็มีหมื่นขึ้นครับถ้ารถยุโรปนะครับถ้าเบิกหัวฉีดใหม่ก็จะมี 40,000 บวกนะครับผมครับ อันนี้ก็คือหัวฉีดนะครับจากการใช้งานนะครับอันนี้คือหัวที่พังนะครับเราจะสังเกตที่ว่าไอ้หัวนี้นะครับต้นมันจะเล็กๆนะครับแล้วก็ปลายมันบวมนะครับอันนี้คือปลายบวมอันนี้เกิดจากน้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพนะครับทำให้หัวฉีดตันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือหัวฉีดจากการใช้งานอีกหนึ่งอันนะครับเกิดคราบเขม่านะครับน้ำมันเครื่องไม่ได้นะครับความร้อนของเครื่องเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยอีกอย่างคือการใช้น้ำมันเครื่องผิดเบอร์กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับลูกค้านะครับไปอู่อื่นแนะนำน้ำมันเครื่องที่ผิดเบอร์กับการใช้งานนะครับก็ส่งผลกับความหล่อลื่นการสึกหรอของเครื่องยนต์แล้วก็การเผาไหม้และความร้อนก็ลามไปยังหัวฉีดนะครับถ้าใช้น้ำมันเครื่องผิดก็รถสมัยนี้จะเป็นไฮดรอลิกวาล์วตัวไฮดรอลิกวาล์วนะครับจะทำหน้าที่ขึ้นลงเองอัตโนมัตินะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าใช้น้ำมันเครื่องที่ผิดนะครับ หรือว่าค่าไม่ได้นะครับจะเกิดเขม่าไวนะครับทำให้ไฮดรอลิกวาล์วตายกดไม่ได้ครับอันนี้คือตัวที่พังนะครับกดไม่ได้ครับ กดปุ๊บกดไม่ลงนะครับส่งผลให้กระเดื่องวาล์วที่อยู่ในเครื่องนะครับไม่มีการยืดหยุ่นระหว่างเครื่องยนต์นะครับก็ทำให้กระเดื่องวาล์วแตกหรือหักนะครับทำการเกิดเสียหายกับเครื่องยนต์ได้ครับ การยืดหดของไฮดรอลิกวาล์วนะครับสำคัญมากเลยนะครับถ้าบางตัวน้ำมันเครื่องไม่ได้ความหนืดไม่ได้หรือว่าน้ำมันเครื่องสกปรกไวนะครับทำให้ไฮดรอลิกวาล์วค้างนะครับรถเกิดเสียงเคกระเดื่องอาจจะหักค่าซ่อมก็อาจจะเยอะขึ้นครับผม จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับ ผมเดินทางทั่วประเทศนะครับ เติมน้ำมันผมจะเลือกเข้าแต่ปั๊ม Caltex นะครับ เพราะว่าจากการขับรถนะครับ เสียงเครื่องเสียงเคกที่เข้ามาในเครื่องยนต์นะครับ จะหายไปเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นครับ แรงขึ้นครับ แรงตามเท้าเลยครับ ส่วนตัวผมเลือกน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียม CaltexPowerDiesel Techron D ซึ่งมีสารเทคลอนที่ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาด แล้วก็ลูกสูบสะอาดนะครับทำงานเต็มกำลังเต็มสมรรถนะ ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ใช้เชื้อเพลิงทุกหยดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวนี้มีสารเทคลอน 2 เท่าจากดีเซลปกติทั่วไปนะครับ ช่วยให้เครื่องแรงขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้น 6.31% เลยนะครับ ให้เครื่องยนต์กลับมาเหมือนใหม่ทุกครั้งที่เติมเลยครับ คือผมอยู่กับรถตลอด ผมจะฟังเสียงเครื่องยนต์ออกเลยว่าเกรดน้ำมันไม่ดีจะเป็นยังไง เติมน้ำมันที่ไม่สะอาดจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนเดินทางผมจะเช็ครถตลอดนะครับ ผมจะเลือกเกรดน้ำมันที่ดีที่สุดสำหรับรถผมนะครับ เราสมควรเลือกที่จะเป็นพรีเมียมที่สุดสำหรับรถเราครับดีที่สุด ผมเลือกน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมนะครับ CaltexDeloSports นะครับ ซึ่งตัวนี้มีเทคโนโลยีไอโซซินที่ช่วยหล่อลื่นและปกป้องทันทีที่สตาร์ทเลยนะครับ ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ลดการเกิดคราบเขม่าในห้องเผาไหม้ครับลดการสึกหรอนะครับ ยืดอายุเครื่องยนต์ให้ใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงอีกด้วย ส่วนตัวผมนะครับ เลือกใช้กระป๋องเงินนะครับ หรือ Delo Sport Synthetic Blend นะครับ SAE 15W40 นะครับ พอเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องเราจะรู้เลยว่าสะอาดมากครับไม่มีเมือกไม่มีควันดำไม่มีคราบเขม่าค้างนะครับ เมื่อใช้คู่กันนะครับ จะเป็นการช่วยปกป้องแบบแยกส่วนกันนะครับ ในส่วนของ CaltexPowerDiesel Techron D นะครับ ช่วยปกป้องระบบเชื้อเพลิงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ CaltexDeloSport ปกป้องทุกชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวในเครื่องยนต์ให้สะอาดครับ เพิ่มพลังดูโอให้รถดีเซล เสริมพลังและสมรรถนะซึ่งกันและกันอย่างดีเยี่ยม ทั้งคู่เนี่ยนะครับเหมาะกับดีเซลทุกประเภทเลยครับ ทั้งรถยุโรป SUV SAV รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก รถเพื่อการพาณิชย์นะครับ หรือรถคอกที่ใช้งานหนักพร้อมลุยนะครับสำหรับสายลุยนะครับ 4x4 ควรเลือกความคุ้มค่าในระยะยาวนะครับ ยอมจ่ายเพิ่มไม่กี่บาทเพื่อรักษาเครื่องยนต์และปกป้องปัญหาจุกจิกกวนใจที่อาจเกิดขึ้นตามมาในอนาคต อย่างเช่นหัวฉีดตันนะครับ เหยียบเร่งแล้วเครื่องสะดุดเร่งไม่ขึ้น พอเสียทีก็ซ่อมเครื่องยนต์แพงหลักหมื่น จ่ายเพิ่มอีกนิดเดียวครับ แต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไป อัตราเร่งดีขึ้น วิ่งได้ไกลขึ้น ประหยัดคุ้มค่ามากขึ้น ดังนั้นในระยะยาวเราควรพิถีพิถันในการเลือกใช้น้ำมันที่ดีตั้งแต่แรกครับ ผมยอมจ่ายแพงนิดหนึ่งเพราะว่าเพื่อสิ่งที่ดีกว่าของรถผมนะครับ พิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้งานจริง มั่นใจได้เลยวิ่งได้ไกลกว่า อายุเครื่องยนต์ยาวนานทนทานตลอดไป ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ ซ่อมแพงจนน้ำตาไหลแน่นอนครับ CaltexPowerDiesel and Delo Sport Power Duo ของคนดีเซล